ปุ๊บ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 โอ้ยเฮียเฮียเฮีย ปวด โอ้ยพี่น้อง ปุ๊บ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 โอ้ยเฮียเฮียเฮีย ปวด โอ้ยพี่น้อง เฮียครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องปองไป สุผู้สุคนคือเก่าแล้วครับ กินข้าวสวยกันนาซะครับ นาไล่ วันนี้หนึ่งป้าครับ ลุงไม้เพิ่นเอามาให้ครับ ป้ามักเกลือแล้วครับนี่ปลาคอครับกำลังโต กำหัวมิดหางนี่ครับ นี่ครับ หนึ่งใส่ผักหลายๆครับพี่น้องถาดหนึงแล้วผักนี่ เดี๋ยวอีกตัวใหญ่ครับเพิ่นเอาให้เครื่องครับเดี๋ยวจะไปเห็ดเปซะครับ กินหนึ่งป้าก่อนครับพี่น้องข้าวเช้าครับ ป้าอบสมุนไพรครับพี่น้อง มักไว้ มาครับพี่น้องครับ ลงมือได้ป่ะนี่ ทั้งมือทั้ง ซ้อนแล้วครับมื้อนี้ โอ้ลอง ผักกระหลายครับมีฮอด ข้าวโพดอ่อน นี่ครับไอ้ผักดอกแค่เนาะ นั่นเจียวห่อนี่ครับ โอ้เจียว พริกอ่อนครับขัว บานเฮาเลยน้ำปลาร้า ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องมามา อืม ซิมปลาบางพี่น้องเอ้ย พอ โอ้ยข้าวก็ฮ้อน ปลาก็ฮ้อน
ก็เธอเอามือกินมันก็ร้อน
อืมครับ อืม หวานเลยครับ เห็ดก็มีด้วยครับเพชรนางฟ้าครับอืม ฟังนี่ครับอยู่ข้างล่างครับเทแล้วมันอยู่ข้างล่างเลยเห็ด เห็ดนางฟ้าว่าซั่น เห็ดหนึ่งกับแซ่บเพื่อนเว้ย เอาทาเลือกกัน เด้อปลาปุ่มลงไม้เอ้ย ขอบคุณหลายที่ให้เอาปลามาให้ครับ ปลาบาดเท่าคนละครับ มาจากสุรินทร์มาเด้อครับพี่น้องนี่ปลาสาปลาสา ปลาค่อน้อยครับ กำลังนึ่งพอดีนี่แหละ บนกำลังแซ่บ แซ่บครับ แจ่วครับป่นโอ้แจ่วครับ พริก พริกดิบ พริกสดสดขวม ใส่น้ำปลาแดกน้ำพี่น้อง เด้อครับทุกคนทุกหลังคาเลย กินข้าวเช้าเด้อมื้อนี้ ครับพี่น้องเอ้ยป้า เก้าหลังกับสิบหกนี้ด้วยครับพี่น้องครับเก็บของ กลับบ้านปีใหม่ครับแพ็คของอะไรเต็มเลย ขนกลับบ้าน ทางจังหวัดแหละครับ ปลาคอ ธรรมชาติสุดๆเลยกำลังแซ่บพี่น้อง ช่วงเนี้ยบ้าบ้านเฮา ว้าแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเผ็ดทั้งเผ็ดเผ็ดกับเผ็ดมานี่ โอ้ ตำเองเผ็ดเองพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ ให้เห็นเรากินข้าวน้ำครับ ครับข้าวเห็ดเดียวก็กินข้าวต่อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะกินต่อครับแต่ว่าคลิปเดี๋ยวคลิปยาวไปครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมและติดตามให้ครับ เพื่อนบ้านทุกผู้ทุกคนครับ เอฟ ซี ต่างประเทศในประเทศนอกประเทศครับ ฝั่งไทยฝั่งลาว สุขภาพแข็งแรงสุขทุกคนนะครับเด้อ คลิปนี้นาซักะครับนาไล่ครับลงมาปรับปรุง สวัสดีครับ